ขออนุญาตที่จะไปกระทู้ถัดไปครับ ขอเรียนเชิญคุณสำริดชินวงศ์อาชีพรับราชการอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีเชิญครับ
การตรวจสอบเงินรายได้ของวัดจะมีวิธีการอย่างไร การจำแนกรายได้ของวัดหรือเงินของพระควรทำอย่างไร
โอ้น่าสนใจเรื่องนี้ก็ร้อนไม่แพ้กันนะครับ ท่านอาจารย์ล้อมขยับก่อนผมต้องให้อาจารย์ล้อมไหมล่ะครับเชิญครับ
อ๋อครับ ที่จริงระบบประชาธิปไตยเนี่ยมันจะต้องมีอำนาจตรวจสอบ ถ้าที่ไหนไม่มีการตรวจสอบที่นั่นไม่ใช่ประชาธิปไตยนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเงินของวัดก็เหมือนกันนะครับ ก็ควรจะตรวจสอบได้ ที่จริงเขาก็มีเวยาวัจกรอะไรดูแลกันอยู่
ครับ
แต่โดยข้อเท็จจริงเดี๋ยวนี้เท่าที่ผมสัมผัสนะครับ วัดส่วนใหญ่รวยอย่างนั้นนะ
วัดรวย
อ่ะเดี๋ยวนี้วัดรวยนะส่วนใหญ่อะ
ดูยังไงครับวัดรวยเนี่ย
ก็ดูสิเวลาท่านมรณภาพลงอ่ะ
อืม
โอ้ยมีมรดกตั้งเยอะแยะไปหมด
อืม
ขนาดเรารับราชการมาจนปูนนี้หัวเปลี่ยนสียังไม่มีเงินเท่านั้นเลย
เนอ
แล้วจะไปบอกว่าไม่รวยได้ยังไง แล้วบางองค์เนี่ยนะครับ ไม่ฝากแต่ว่าเอาไปไว้ใช่ไหมเอาไว้ใต้ที่นอนอะไรเนี่ย
อืม
ตั้งเท่าไหร่ล้านนั่นนะ
อ่า
โอ้บางคนบางคราวนั้นเห็นบอกจะขึ้นราสี่สิบกว่าล้านอะไรนั่นนะ
เอ่อปลวกกินอะไรต่างๆเหล่านี้
เออ เพราะฉะนั้นในลักษณะที่เป็นอย่างนี้นะครับ ที่เราได้ทราบข่าวเนี่ย นี่ก็คือเป็นปัญหาทางศาสนา ก็เช่นเดียวกับนักการเมืองเป็นปัญหาของบ้านเมืองนั่นแหละ
อืม
เหมือนกันเลยฮะ
ครับ
นักการเมืองเป็นปัญหาของบ้านเมือง พระ ส่วนหนึ่งก็เป็นปัญหาของทางศาสนา
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามีการตรวจสอบ ผมก็ว่ามันดีนะครับ แต่ทีนี้การตรวจสอบจะทำยังไงเท่าที่ทราบนะครับ เงินของวัดในประเทศไทยนี่ มากกว่าเงินงบประมาณของประเทศนะครับ รวมๆมันเข้า
โอ้
แต่ไม่รู้ว่าเท็จจริงแค่ไหน ก็ดูของวัดแต่แถวปทุมธานีที่กี่หมื่นล้านแล้วนั่นนะ
ครับ โอ้เห็นชัดเจนเลย
วัดเดียวกี่หมื่นล้านน่ะ
ครับ
นะแล้วก็ที่ อะไรนะ วัดที่เขาว่าเป็นพี่เป็นน้องกันนะ
อืม
เห็นว่าสร้างเจดีย์เป็นร้อยร้อยล้านแล้วมีรถอะไรอะไรนะรถไอ้ประกอบอะไรที่เขาว่าน่ะ
ครับ
รถเก่าๆรถโบราณร่ำเยอะแยะไปหมดนั่นมันกิจของสงฆ์เหรอ
อืม แล้วเราจะทำยังไงที่จะให้พระพุทธศาสนาเนี่ยหลักธรรมก็ยังคงอยู่พระหรือวัดปฏิบัติโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระสงฆ์ที่เป็นเจ้าวาดพระใหญ่ๆเนี่ยจะกลับมาถึงหลักธรรมที่แท้จริงที่พระพุทธองค์ทรงสอนเนี่ยครับ
ใจผมนะก็ว่าก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมว่านะครับ เท่าที่ผมสังเกตเห็นเนี่ย พระภิกษุที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ยไม่เคยได้ขึ้นไปไปบริหารคณะสงฆ์เลย
อืม
น่าแปลกนะครับเรื่องนี้
อืม
คนที่ขึ้นไปบริหารคณะสงฆ์อ่ะเป็นอีกประเภทหนึ่งนะ
โอ้
เป็นอีกประเภทหนึ่งนะ
ครับ
แล้วที่สำคัญน่ะ เห็นว่ากิจนิมนต์แต่ละทีนี่ที่ว่าท่านมีอำนาจเนี่ยนะครับโอ้โหตั้งหลายหลายหมื่นนะเขา
ครับ
นั่นน่ะเพราะงั้นท่านถึงได้รวย
อืม มีกำหนดค่าตัวเหมือนดาราเลยเหรอ
ก็ก็ท่านจะกำหนดเองหรือใครไปถวายท่านเราก็ไม่รู้
อ่า
แต่มันมีเช่นนั้นน่ะ
ครับ
เอาผมนึกเอาอย่างนี้นะสมัยผมเป็นนักเรียนฝึกหัดครูอยู่หลังกระทรวงอ่ะในงานวันไหว้ครูเนี่ย สมเด็จพระวรรณรัตน์วัดเบญจมบพิตรท่านมาเป็นประธานท่านมาก็ฉันปกติธรรมดามาเดินมาเหินก็คือสังฆราชปลดนะ
ครับ
ต้องพูด ยกย่องท่านได้พูดถึงท่านได้เพราะว่าผมยังนึกเลยในขนาดงานไหว้ครูของนักเรียนน่ะท่านยังมาเดี๋ยวนี้ลองใครนิมนต์สมเด็จมาในงานนี้สิท่านมาไหมล่ะ
ครับ อืม อืม
เพราะฉะนั้นมันเปลี่ยนไปเยอะนะครับวงการพระเดี๋ยวนี้ก็ถึงเวลาที่จะต้องปฏิรูปแล้วกระมัง
ครับต้องควรถึงเวลาแล้วนะครับ
ผมว่าถึงแล้วล่ะ
ครับครับขอบพระคุณครับสปชจิตครับ
ครับในประเด็นเรื่องพระเรื่องเจ้านี่นะครับ ผมคิดว่าในส่วนของเรื่องการเงินเห็นด้วยที่จะต้องตรวจสอบแต่เรื่องในกิจของสงฆ์เรื่องอื่นเนี่ยก็คิดว่าตั้งแต่สมัยพระเจ้าอโศกจนกระทั่งถึงรัชกาลที่หนึ่งของเราและหลายๆรัชกาลตามมาเนี่ยนะส่วนมากทางฝ่ายฆราวาสเนี่ยไม่ได้เข้าไปยุ่ง แต่เรื่องการเงินเนี่ยคงจะต้องไม่ใช่ยุ่งเฉพาะวัดเดียวถ้ายุ่งก็ต้องยุ่งทั้งหมดนะในการตรวจสอบเนี่ยนะเพื่อไม่ให้
อืม
มีลักษณะของการที่ว่าจ้องจ้องที่จะไปเล่นงานวัดหนึ่งวัดใด ผมก็คิดว่าต้องทำตรงนี้ให้โปร่งใสฮะเรื่องการเงินต่างๆเนี่ยจะทำโดยสตงหรือจะทำโดยคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นมานะเพราะว่าวัดแต่ละวัดก็มีไวยาวัจกรมีคณะกรรมการของวัดอยู่แล้วแต่คณะกรรมการของวัดเนี่ยจะไปด้วยหรือเปล่าเนี่ยผมไม่ทราบนะแต่เรื่องการเงินเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องที่จะต้องชี้แจงโปร่งใส
อืม
ผมได้มีโอกาสตอนที่ไปฟังความคิดเห็นของประชาชนในจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยได้ได้มีโอกาสคุยกับเจ้าวาดวัดหนึ่งนะท่านท่านก็บอกว่าเอออยากจะได้ระบบนะที่จะคิดโดยรัฐบาลนี้แหละหรือใครก็ได้ที่ท่านสามารถตรวจสอบได้นะว่าท่านจะบวชพระบวชใหม่เนี่ยพระองค์นี้เนี่ยไปบวชที่ไหนมาก่อนหรือเปล่าปราชิกที่อาจจะปราชิกทางอีสานทางเหนือทางใต้หรืออะไรก็แล้วแต่หรือว่าพาสีกาไปเที่ยวที่ไหนมานะอยู่ในบันทึกอันนี้ท่านตรวจสอบเสร็จแล้วไม่สมควรบวชก็ไม่บวชให้แต่ทุกวันนี้คือตรวจไม่ได้
อืม
คือตรวจสอบไม่ได้นะ
อืม ครับ
ไอ้นี่มันก็เป็นที่มาที่ไปก็จะมาสอดคล้องกับไอ้ digital economy ของกรรมาธิการพาณิชย์ผมอะนะที่กำลังคิดตรงนี้ขึ้นมาถ้าคิดตรงนี้ตรงนี้ขึ้นมาในส่วนของอินเทอร์เน็ตหรือเขือเรื่องของไอ้
ครับ
Wi-Fi ต่างๆสามารถเข้าไปได้เนี่ยข้อมูลต่างๆมันแก้โจทย์ได้หมดเลยฮะ
อืม
แก้โจทย์ในเรื่องที่ว่านี้ได้แก้โจทย์ในเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันนะประมูลที่ไหนก็ขึ้นหมดนะหรือการตรวจสอบปปชว่าทำการฟ้องร้องนักการเมืองตรงนี้ไปถึงไหนแล้ว
ครับ อืม
นะผมผมคิดว่าอันนี้เป็นโครงสร้างใหญ่ซึ่งสภาปฏิรูปกำลังคิดตรงนี้อยู่นะครับแต่ไม่ใช่ว่าในในประเทศไทยไม่มีพวกนี้เลยมี เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วแต่การบริหารจัดการในส่วนนี้ยังไม่ชัดเจน
อืม ครับ
ยังยังเรียกว่าฝรั่งเขาเรียก fragment คือต่างคนต่างทำ
ครับ
โดยสรุปในส่วนนี้ผมคิดว่าในส่วนของกิจของสงฆ์เรื่องคำสอนต่างๆซึ่งถ้าเราดูตามประวัติที่ผมเคยเรียน สมัยก่อนเนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยเขาบังคับให้เรียน
ครับ
พระพุทธศาสนาเนี่ยนะหน้าที่ศีลธรรมเนี่ยเราเรียนนะเพราะฉะนั้นตอนเรียนตรงนั้นเราก็ทราบประวัติว่าในอดีตเนี่ยสมัยพระอานนท์ทูลถามพระพุทธเจ้าว่าพระองค์พระองค์ท่านจะจะเรียกจะสวรรคตเนี่ยนะแล้วชาวพุทธจะอยู่ยังไงนะ
อืม อืม
ท่านก็ท่านพระพุทธเจ้าท่านก็มีมีมีพระดำรัสตอบนะว่าถ้าเข้าถึงธรรมก็คือเข้าถึงตถาคตแต่ปัจจุบันนี้เราดูสิเข้าถึงธรรมหรือเปล่าเราไม่รู้นะแต่สมมุติว่าเราสามารถดำเนินการตรงนี้ว่าให้เด็กของเราคนของเราเข้าถึงธรรมได้ผมคิดว่ามันเปลี่ยนอนาคตประเทศไทยได้ส่วนหนึ่งเยอะมากนะฮะเพราะขณะนี้เรามุ่งไปที่วัตถุหรือเปล่านะเราแข่งกันเรื่องวัตถุหรือไม่เพราะฉะนั้นถ้ามีการตรวจสอบในเรื่องของการเงินแต่ยกเว้นในเรื่องของกิจของสงฆ์ในเรื่องอื่นซึ่งซึ่งคงจะไม่ไปแตะให้คณะสงฆ์เขาจัดการกันเองเนี่ยนะแต่เรื่องเงินเนี่ยดูแลทุกวัดผมคิดว่าตรงนี้เข้ารูปเข้ารอยเยอะครับ
อืม อืม ครับ อืม ครับ อืม ครับ น่าสนใจครับ คุณสำริดเจ้าของกระทู้เห็นอย่างไรครับ
ควรให้องค์กรของรัฐหรือสตงก็ได้เข้ามาดำเนินการ
อืม
และ พระหรือสงฆ์ในในระดับบริหารเนี่ยควรจะมีการเปิดเผยบัญชีทรัพย์สิน
อื
อย่างน้อยก็ทุกสามปีหรือทุกห้าปี
ม ครับ
นะครับส่วนการจำแนกรายได้ของวัดหรือเงินของพระเนี่ยผมอยากให้รัฐเนี่ยสนับสนุนรณรงค์หรือออกเป็นกฎหมายว่ารูปแบบเช่นการ ถวายวัดเนี่ยนะอันนี้ซองพระอันนี้ซองวัด คราวนี้
โอ้
ปลุกสำนึกให้ ให้ชาวพุทธเนี่ยเวลาเข้าเข้าวัดที่จะบริจาคเงิน จะให้ปัจจัยส่วนตัวของสงฆ์ หรือ ให้กับวัด
อืม
นะครับแต่รัฐต้องสนับสนุนไม่งั้นเป็นไปไม่ได้
ผมไปเจอบางวัดนะ ถวายซองอย่างเงี้ย สุดท้ายท่านเอามารวมหมดพระเก้ารูปก็มารวมเข้าวัดกองกลาง มีกองกลางบริหารจัดการพระไม่ได้แตะเลย ไอ้แบบนี้ก็มีตัวอย่างที่ดีก็มีอยู่ใช่ไหมครับ
แต่อันนี้ถ้าเรารณรงค์โดยสื่อของรัฐเป็นรูปแบบเป็นแบบแผนเข้าไปในสำนึกของชาวพุทธแล้วเนี่ยผมว่า
อืม ครับ
ชาวพุทธที่ไปวัดเนี่ยก็คงจะต้องจับต้อง จับจ้องมองดูแล้วก็อันไหนเหมาะสมไม่เหมาะสมก็จะเลือกได้ว่าวัดไหนประพฤติยังไง
อืม โอ้ ครับ
ครับ
ครับ น่าสนใจครับ น่าสนใจครับ ขอบพระคุณครับ เชิญครับ ท่านอื่นครับ เชิญครับ เรื่องรายได้ของพระของวัด โอ้ อ๋อ เดี๋ยวนะฮะ ได้นะ
นิดนิดนิดเดียวนะฮะจริงๆแล้วนี่มัน สองเนี่ยต้องเข้าใจนะฮะ มีชาวบ้านอ่ะ อย่างนี้เป็นของของของพระที่ว่าพระที่เรานิมนต์มาเก้ารูปรวมสองร้อยสองร้อยนี่ของพระนี่เขาถวายพระใช่ไหมแต่ไปสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างอะไรนั้น นั่นเป็นเงินของวัดเขาแยกแยะไว้แล้วนะฮะ
อืม อืม
แต่เราไม่เข้าใจกันเอง
อืม
อาศัยว่าผมบวชหลายพรรษาหน่อยครับขอบคุณครับผม
อ๋อ ครับขอบพระคุณครับนิมนต์พระคุณเจ้าครับ
เจริญพรวันนี้มีความจำเป็นสำคัญอย่างมาก ที่ต้องปฏิรูปการปกครองบริหารคณะสงฆ์
ครับ
เพราะกระแสประชาชนเรียกร้องปฏิรูปประเทศไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังสึนามิ แล้วท่านจะไม่ปฏิรูปการปกครองบริหารคณะสงฆ์นั้นอย่างนั้นหรือ พลังปฏิรูปสึนามิมาแรงอย่างนี้ท่านจะไม่ปฏิรูปได้อย่างไร ถ้าการปฏิรูปการปกครองบริหารคณะสงฆ์ไม่เกิดขึ้น ท่านจะมีหน้าที่หน้าตาอยู่ในสังคมนี้ได้อย่างไร
อืม
ท่านต้องลาออกทั้งคณะ หรือแทบเท่าอาบัติปาราชิกโดยธรรมะได้หรือไม่ โดยส่วนตัวความคิดส่วนตัว เข้าข่ายปาราชิกได้เพราะเกิดความเสียหายแก่ สังคมสงฆ์อย่างร้ายแรงที่ไม่ยอมปฏิรูปการปกครองคณะสงฆ์
ครับ ครับมีคนมีพระบางส่วนเนี่ยบอกว่าจริงๆแล้วโยมควรไม่ควรเข้ามายุ่งเกี่ยวเกี่ยวข้องกับเรื่องการปฏิรูปคณะสงฆ์เพราะว่าการนับศีลไม่เท่ากันคนทั่วไปอาจจะมีศีลแค่แค่นับถือศีลแค่ห้าข้อแต่ในขณะที่พระนี่มีศีลเหนือกว่าเนี่ยควรจะเป็นเรื่องของพระจัดการกันเองอันนี้พระคุณเจ้าเห็นอย่างไรครับ
ไม่ถูกต้องมันต้องเป็นพุทธบริษัทสี่
อืม
ความรู้ทางของอุบาสกอุบาสิกา
ครับ
มีเพียงพอเทียบเท่าพระ
ครับ
แล้วก็ต้องช่วยกันทั้งสองฝ่ายคณะกรรมการทั้งพระทั้งโยมต้องเป็นกรรมการ
อืม
ช่วยกันทั้งสองฝ่ายในการดูแลเงินบริจาค
ครับครับ
เหมือนกับบริษัททั่วๆไป
ครับ
ไว้ใจข้างใดข้างหนึ่งไม่ได้
ครับครับ
ยิ่งมากยิ่งดีคณะกรรมการ
ครับผมครับขอบพระคุณครับเชิญครับ
หลวงพี่ท่านบอกว่าปฏิรูปพระถูกต้องแต่พระธรรมวินัยไม่ต้องปฏิรูปเพราะมันดีอยู่แล้ว
อืม
ยกตัวอย่างคนที่ทำให้พระเสียคือคน พระบิณฑบาตตอนเช้านี่บางคนเหมือนกับไม่ได้เรียนเอาตังค์ไปให้พระไม่ต้องใช้ตังค์
อืม
ทุกวันนี้ที่พระ ผิดศีลปาราชิกก็ไม่รู้ว่าตัวเองปาราชิกนะเขาทำคำสอนพระเจ้าเขาบอกว่าหนึ่งมาศกนี่คนไม่รู้ บางบางองค์มันพระบวชใหม่บวชเก่าพระพี่พานำบิณฑบาตเอาตังค์ถวายชอบจริงๆพระนี่ถูกตังค์ไม่ได้อะไรไม่ได้อยู่ได้เพราะประชาชนศรัทธา
อืม
เพราะฉะนั้นปฏิรูปพระถูกแล้วแล้วก็จะเชื่อมโยงทุกวันนี้นักการเมืองอะเวลาช่วงหาเสียงเข้าหาใครไหมหาพระ
โอ้
ในนี้หาพระพระก็
หาไปทำไมฮะ
เป็นหัวคะแนนเงี้ยนี่เรื่องจริง แล้วบอกว่า แล้วก็บอกว่าพระอย่ามายุ่งการเมือง
เออ
นะเราเราการเมืองก็อย่าไปยุ่งกับพระ เพราะฉะนั้นไอ้คนมันไปมาเป็นพระเราจะปฏิรูปปฏิรูปคน ที่จะไปเป็นพระ
ฮะ
ที่ทำยังไงนั้นสปชที่นั่งนั่นแหละเข้าไปคิด
อ้าวเขาบอกให้ประชาชนช่วยคิดสปชจะไปเดินเรื่องต่อ
ยกตัวอย่าง สปชก็เป็นคนไงก็นำไปเสนอ
อ่า
นำไปเสนอยกตัวอย่างเนี่ย เหมือนกับอาจารย์ล้อมบอกว่าที่ปทุมธานีปาราชิกแล้วยังนั่งทีวีออกอยู่ได้นี่มันออกแล้วก็คนก็เชื่ออุ้ยบวชแสนองค์พันองค์แล้วเดินเหยียบดอกไม้เงี้ยมันเขาบอกว่าดีว่างั้นอีกอย่างเงี้ยมันมันดีตรงไหนผมถาม
อืม
แล้วก็ยัง ออกทีวีได้อีกทั้งๆที่ปาราชิกรู้อยู่แก่ใจว่ามันผิดก็ยังไม่เป็นพระห่มเหลืองไม่ใช่พระคนไปห่มเหลือง อันนี้มันจะเชื่อมโยงกัน
อืม
ถ้าเลือกตั้งถ้ายังไม่ปฏิรูปพระเลือกตั้งนะก็ได้คน เหมือนเหมือนเก่าแล้วมาอีกแล้วนะอันนี้ก็คือข้อเท็จจริงนะ
อืม โอ
เพราะฉะนั้นก็ฝากไปให้ปฏิรูปพระ
้ ครับ
ถ้าทำไม่ได้ก็ ไม่ต้องเป็นสนช
เออ
ปฏิรูปพระ
เอางั้นเลยนะ
เลยโอกาสใกล้นี้ ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับเชิญครับด้านหน้าครับ
ครับตอนนี้นะครับ ได้ทราบว่า หลายๆวัดครับเป็นพุทธพาณิชย์ไปแล้ว
อืม
มีกำหนดด้วยว่า งานศพจะต้องเท่านั้น
โอ้
งานบวชจะต้องเท่านั้น
เท่าไหร่ไหนบอกบอกตัวเลขชัดๆหน่อยได้ไหม
บอกไม่ได้ครับแล้วแต่กฎเกณฑ์ของงานอันนี้นะครับ
ที่ที่เคย ที่เคยฟังมาสูงที่สุดงานบวชงานศพเนี่ยเท่าไหร่
ว่าเป็นหลักหมื่นขึ้นไปครับ
โอ้โห
ไอ้ที่ว่า งานศพเนี่ยโดยเฉพาะงานศพเนี่ยจำเป็นมากแล้วก็น่าเห็นใจเจ้าภาพ ยิ่งคนที่มีรายได้น้อยแทบจะเผาไม่ได้เลยอะไรประมาณนี้ครับ
อืม
ต้องปฏิรูปใหม่แล้วครับอันนี้ครับ
เหรอไอ้วัดวัดที่ว่านี่อยู่แถวแถวไหนฮะของเมืองเพชรเนี่ย
อยู่ ก็อยู่ในจังหวัดนะครับพูดไม่ได้ครับ
อ่าขอบพระคุณครับ
ในฐานะที่เป็นนักศึกษานะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะ รู้เรื่องเกี่ยวกับคณะสงฆ์นิดหน่อยนะครับ เมื่อสักครู่ที่มีคุณพี่ท่านหนึ่งได้บอกว่าพระปราชิกผมว่าพระปราชิกตั้งแต่ออกจากโบสถ์เป็นพระใหม่ๆครับ ญาติโยมเอาเงินไปใส่ในในย่าม
ในย่ามอืม
ใช่ครับ นั่นก็ถือว่าผิดหรือเปล่านะครับ
อืม
ก็ก็ให้คิดกันเอาครับเพราะว่าพระธรรมวินัยได้บอกไว้อย่างชัดเจนแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องที่เป็นพุทธพาณิชย์ครับวัดแถวแถวตะวันออกแถวแถวฝั่งริมแม่น้ำของเพชรบุรีเนี่ยครับมี
โอ้
งานศพงานหนึ่งครับถ้าเอาใหญ่เอาเล็กก็ว่ากันไปห้าหมื่นสี่หมื่นก็ว่ากันไปนะครับก็ก็มีเช่นเดียวกันนะครับ
อืม
แล้วก็อีกเรื่องเรื่องการตรวจสอบเอ่อเงินวัดนะครับ มันมีกรรมการวัดอยู่แล้วนะครับแล้วก็คณะสงฆ์เนี่ย จะต้องรายงานรายรับรายจ่ายของวัดของเจ้าวาดไปยังสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วก็คงจะไม่ต้องถึงสตงหรอกครับสำนักพุทธเองควรที่จะมีบทบาทในการที่จะส่งคนไปตรวจสอบในเรื่องของบัญชีรายรับรายจ่ายของวัดครับขอบคุณครับ
อืม ครับ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ